Hi guys. Welcome, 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 welcome back, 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 back. Welcome back to my channel and welcome to this video. And today video is going to be ASMRIn my CAR again. But today you can see I use my new phone to filming this video, so I hope it's gonna be better than last video I did. So this is iPhone 16 Pro. I think the sound should be serial, right? So this is right and this is left. Do you feel it? Okay. คือมีเรื่องตลกมาเล่าให้ฟังนะคะทุกคน คือว่า คือวันเนี้ยมันเป็นวันพฤหัสแล้วคือแอลอะก็คือรีบตื่นเพื่อที่จะมาเรียนที่มอ ทีนี้พอมาถึงมอปุ๊บ เพื่อนโทรมาบอกว่า วันนี้ self study ไม่ต้องมามอ แล้วคือถึงแล้วไง <laughs> ก็ถึงแล้วจอดรถแล้ว ก็เลยแบบว่า ไม่รู้จะทำอะไรดีก็ถ่ายคลิปเลยแล้วกันนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปหาข้าวกิน เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลย ตอนนี้บ่าย 3 แล้ว แอลคิดว่า iPhone 16 มันน่าจะเป็นลำโพงแบบว่าแยกกันนะคะ เหมือนเอาไปแอลว่าเอาไปตั้งค่าแล้วนะ แต่ไม่แน่ใจว่ามัน work หรือเปล่า ทุกคนช่วยกันฟังนะ อันนี้คือฝั่งซ้าย ส่วนอันนี้คือฝั่งขวา มันต่างกันไหม ตอนนี้ร้อนมากทุกคน คือแบบอากาศร้อนมาก เดี๋ยวลงไปซื้อโนบิมานะคะ Okay, but before we get started, let's get some fit check, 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 fit check. วันนี้ก็แต่งหน้าแบบว่าเบาๆนะคะ เพราะว่ารีบตื่นรีบมา แล้วก็ fit check วันนี้นะคะ เป็นชุด dress ที่แบบว่า so cute เป็นแบบ dress แบบอะไรไม่รู้อะแต่แบบน่ารักมากเลยนะคะ ซื้อจาก Shein กระเป๋านี้ก็ Shein เห็นไหมไม่ได้เอา lip oil มาแล้วแบบปากแห้งมาก ผิดอะ อ๋อใช่ มันคลิปIn my car รอบที่แล้วมีคนบอกว่ากล้องมันเวียนหัวเกินไป คลิปนี้เอลต้องทำเวียนหัวอีกแล้วแน่ๆเลยอะเอลขอโทษนะทุกคน เอาใหม่ เอาใหม่ เราจะ reset กันใหม่ เราจะลองทำให้มันแบบ smooth ขึ้น โอเค เอลคิดว่าเราจะมาทำ What's in my bag กันนิดนึงนะคะนี่ อันนี้คือกระเป๋าที่เอามามอนะคะ มาดูกันว่าเวลามาเรียนเอลเอาอะไรมาบ้าง อันดับแรกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ iPad นะคะ แล้วก็ในกระเป๋านะคะ จริงๆวันนี้เอลลืมเอา item สำคัญมาก็คือ lip oil นะคะ ก็เลยปากก็จะแห้งนิดนึง อันดับแรกคือแมสนะคะ เพราะว่า PM 2.5 เนาะ ไม่รู้ว่ามันจะแบบวันไหนมันจะเยอะมันจะน้อยก็พกติดกระเป๋าไว้เลยนะคะ แล้วก็กระเป๋าตังค์นะคะ เป็นกระเป๋าตังค์มาเวลด้วยน่ารักมาก ซื้อมานานมาก อันนี้ใช้มานานมากเลย ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ ก็มีตังค์อยู่ 20 บาท โอเค แล้วก็มีหวีนะคะ เอาไว้หวีผม น่ารักมากเลย อันนี้จำไม่ได้แล้วว่าซื้อมาจากที่ไหน อันดับต่อไปก็จะเป็นกุญแจรถนะคะ ก็มีเรนโบว์ห้อยอยู่ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือยาดม แต่เป็นยาดมแบบฉีด อันนี้หอมมาก ก็คือฉีดอย่างเงี้ย ก็จะฉีดใส่มืออย่างงี้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ฉีดเพราะว่าเดี๋ยวมันเลอะเทอะ ปกติเราจะดมเนี่ย ขี้เกียจฉีดมันเลอะเทอะอะแต่มันหอมมากเลยนะคะ เป็นแบบ cooling oil something ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าหอมมากเลยอะเนี่ย ไปซื้อตามกันได้ ไม่รู้ซื้อจากไหน <laughs> หมดแล้วนะในกระเป๋า แล้วก็มีตั๋วรถเมล์ที่ไม่ได้ทิ้ง <laughs> หมดแล้วในกระเป๋า มีแค่นี้ ไม่มีปากกาเลยสักอัน เพราะว่าเราใช้ iPad ในการเรียนนะคะ ดู smooth ขึ้นไหม <laughs> เออมันจะถ่ายไงให้มัน smooth เหมือนกัน เพราะว่าแบบอยู่บนรถอะแล้วแบบว่า มันก็เป็นคลิปที่แบบว่า มันก็ต้องถือกล้องแล้วก็แบบว่า เออทำนู่นทำนี่ไปก็เลยแบบว่า ไม่รู้ว่าจะถ่ายยังไงดีนะคะ อันนี้เป็นปุ่มเปิดซันรูฟนะคะทุกคน แอลชอบสีนี้มากเลยค่ะทุกคน มันแบบ มันฟินอะ ถ้าไม่เปิดแอร์นะ คืออยู่ไม่ได้จริงๆ เพราะว่าร้อนมาก So this is my bag. โอเคค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้กระซิบนะคะ เพราะว่ามันไม่รู้จะมันถ้ากระซิบมันจะได้ยินมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าเราก็ไม่ได้ยินเสียงเต็มเหมือนกันเพราะว่าก็ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะคะขอตัวไปหาข้าวกินแล้วนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน Good night, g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 ood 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 night. ฝันดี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 นะคะทุกคนฝันดีนะคะทุกคนฝันดีนะคะทุกคนฝันดีนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน bye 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 bye.